โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft ของเราอีกแล้วอยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ก่อนเอ่อเราได้ทำฟาร์มไอ้เจ้า Iron Golem ไปเนี่ยซึ่งตอนนี้ได้เหล็กเยอะมากทุกคนคือแบบตอนนี้กูแทบจะเป็นแบบ เสี่ย เสี่ยฟาร์มเหล็ก <laughs> คือทุกคนเนี่ยอาจจะสังเกตนะว่าตอนนี้เนี่ยผมติดสถานะโจรอยู่ใช่ก็ดูจากขวาบนก็ผมไปฆ่าโจรมา นี่ดูดิมีสัญลักษณ์โจรอยู่ตรงนี้ด้วยแต่ไม่เป็นไรครับเป็นความตั้งใจของผมเองเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเอาอ้อยที่เราฟาร์มมาได้ทั้งหมดเนี่ยไปแลกกับเจ้า เอ็น พี ซี แต่ถ้าเกิดว่าเราจะแลกอ้อยเนี่ยให้มันคุ้มค่าคุ้มราคาเนี่ยเราจะต้องใช้อะไรครับใช่ครับเราต้องเป็นฮีโร่หมู่บ้านแว่เออคือสาเหตุที่ผมอยากจะเป็นฮีโร่หมู่บ้านเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุเดียวเลยที่ให้ผมไปค่ายจดตัวนี้มาซึ่งเหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงนิดๆมันก็จะหมดไปนะครับวันนี้เนี่ยเราจะเอาเจ้า Iron Golem เป็นตัวฆ่าทุกตัวนี่เสียงมาเลยนี่คือตอนนี้เนี่ยมันถือเป็นขวานแต่ขวานเนี่ยผมไปดูมาแล้ว มันตีไม่กระจายเว้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นดาบมันจะกลายเป็น Iron Golem ที่ตีกระจายและโหดมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เขาเขาเนี่ยจะทดสอบให้เราดูวันนี้เอ่อ เอ็น พี ซี อุ๊ยลามะไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่ไง <laughs> ไอ้เหี้ยลามะกลายเป็น item ไปแล้วมาเดี๋ยวเราเข้าไปที่หมู่บ้านเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเราจะให้ Iron Golem ตัวนี้จัดการพวกโจรให้กับเราแล้วกันตะแตะตะแดน มาแล้ว ไหนวะไม่มีตะแดดตะแดนเลยตอนนี้ เอ็น พี ซี เกิดการคลุ้มคลั่งแล้วทุกคนอ้า อ้ากูจะตายแล้วว้ากูจะตายแล้วมันจะมีโจรมาแอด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 ไปลูกไล่ตบมันลูก <laughs> ไล่ตบมันลูกมาเดี๋ยวพ่อช่วยลูกเออนั่นแหละเออนั่นแหละดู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 ไปไหนไปไหนจะทำลายฉัน ไม่ไม่ โอ้ my god มีแค่เจ้าตัวเดียวก็เพียงพอแล้วมั้ง Iron Golem เจ้าเนี่ยมันแข็งแกร่งเกินไปแล้ว อ่ะรอครับจนกว่ามันจะป้อมสะดมอันต่อไปแต่แต่แต่ <laughs> โอ้เฮ้ย Iron Golem จัดการกูปาไปอืมนั่นแหละนั่นแหละกูปาไปเนิ่นๆโอ้ไล่ฟันไล่ฟันอย่างไม่หยุดยั้งไปนู่นเลยเอ้ยโอ้ตายสูงสุดยอดมาก เออเองนี่คือบอสสุดๆแหละคือเหมือนเรามีบอสตัวหนึ่งเป็นลูกน้องอ่ะเออเอาจริงปะคือตอนนี้ผมรู้สึกว่าเรามีบอสอยู่ในมือแล้วแบบว่าตัวนี้มันโหดมากถ้ามังกรเนี่ยมันไม่บินไปไหนมาไหนนะผมว่าไม่มีทางสู้ Iron Golem ตัวนี้ได้เว้ยคือ Iron Golem เราเนี่ยมันแข็งแกร่งจนเกินดูดิมีควายไปด้วยมีควายไอ้ควายไอ้ควายมึงเจอเอ้ยฆ่ามันก่อนฆ่ามันโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฆ่ามันฆ่ามันเออนั่นแหละฆ่าควายฆ่าควาย ฆ่าควาย แล้วดูดูฟันควายเลยโอ้ตาย easy ครับทุกคนบอกเลยว่าหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ตรงนี้เนี่ยโดนปกป้องโดยเราที่แบบกระจอกอ่ะแล้วดูจำนวนอ้อยจำนวนอ้อยนี่ผมมีหนึ่งหีบตรงนู้นเลยนะคือแบบเต็มเลยผมฟาร์มเอาไว้แล้วก็มีในบ้านอีกนิดหน่อยเดี๋ยวเราจะแลกทั้งหมดนะครับแต่ตอนนี้ ปล่อยให้ iron golem ของเราโซโล่ไปก่อนคือดูดิคือตอนนี้เขาแบบวิ่งไล่ฟันแบบ monster ทุกตัวดูดิ ผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลยฆ่ามันลูกฆ่ามันฆ่ามันลูก เดินตามไม่ทันยิงปืนเลเซอร์ใส่ก็ได้วะดูดิดูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skill มิดอ้าว iron golem กูมองออกครับ iron golem กูมองออกครับมึงไปทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นครับฮัลโหลตายไปซะนั่นแหละสวยมันจะมีอีกตัวหนึ่งนี่นี่ ข้ามลูกสวยงาม มึงยังมีอีกเหรอนี่มึงยังหน้าด้านมีอีกเหรอเนี่ยนี่มึงก็รู้แล้วว่าแถวนี้มันเถื่อนนี่มึงยังจะสู้อีกเหรอเนี่ยโอ้โถไม่เป็นไรครับไม่ขนามือหรอกแต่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 อ่ะไปลูกไปไปลูกไปเออไล่เลยลูกไล่เลยพ่อก็จะไล่เหมือนกันลูกอืมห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 ืมอุ้ย emerald drop emerald เฮ้ย drop drop item คืนชีพปะวะ item คืนชีพ ต้องการไม่อะทำลายแปลงผักนี่อ่ะนี่อ่ะ item คืนชีพ item อู้ไม่ drop เลยอ่ะจัดการมันลูกจัดการเออ อีกตัวเดียวเอาไปไหนวะอีกตัวเดียว <laughs> อีกตัวเดียวหายอ๋อนี่ไงกูเจอมึงแล้วนี่ drop มา item เจ้ามันแข็งแกร่งยิ่งนัก อ่า เรียบร้อยครับแค่เรามี iron golem ตัวเดียวเราก็สามารถจัดการได้ทั้งเมืองแล้วอืมต่อยมันจะเยอะแค่ไหนมันก็สู้เราไม่ได้หรอกเพราะเราเก่งเกินไปโอเคต่อไปครับผมงานของเราก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วเนาะพี่เวฟก็จะใช้มันจุดพลุอะไรนักหนาวะเนี่ยปิ้ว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  <laughs> ฉลองเลยฉลองอุตส่าห์ชนะโถ่เอ้ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาอ้อยนะครับผมนี่บอกเลยว่าผมมีอ้อยเยอะผมบอกแล้วว่าผมมีอ้อยเยอะมากแล้วจะเอาอ้อยเหล่านี้เนี่ยผมไปแลกกับเจ้า เอ็น พี ซี อ่าผมจะเก็บทุกอย่างไว้ในนี้เนาะเออเอาไปประมาณอ่ะเหลือไว้ช่องหนึ่งแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไอ้ขนมปังให้กับ เอ็น พี ซี ไปด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราไม่มีเป็นอะไรว่าแครอทใช่แครอทเราไม่มีรอให้ เอ็น พี ซี ไปได้แต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวพี่เวฟขอนั่งเอาอ้อยเนี่ยแปรรูปเนี่ยผมให้เป็นเอ้ยนี่อะไรวะโอ้ช่างมันแล้วกัน <laughs> กูทำกูทำไอ้นี่ก่อนเออขอขอขอเอากิจการตรงนี้ก่อนเออขอขอแบบ emerald เยอะๆก่อนเดี๋ยวเวฟเนี่ยขอเอาทั้งหีบนั้นนะครับผมมาแลกกับเจ้า เอ็น พี ซี ก่อนเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเลเวลของผมเนี่ยจาก สามสิบเอ็ด จะเป็นเท่าไหร่แล้วก็เราจะได้ emerald มาทั้งหมดเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาเจอกันครับอันนี้เหมือนจะมืดแล้วด้วยนะโอ้ยังวะเที่ยงอยู่โอเคแลกก่อนละกันเสร็จแล้วครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็แลกกับเจ้า เอ็น พี ซี จนหมดแล้วถามว่าได้เท่าไหร่ก็นี่เลยครับนี่เลยจำนวน Emerald ที่ได้สามกองกับอีกสิบเอ็ดอันเชี่ย <laughs> โคตรเยอะเออและอีกอย่างหนึ่งอะไรรู้ไหมใน เอ็น พี ซี เราเนี่ยอุ้ยมันชอบกันแล้วด้วยมีลูกโอเคดีมากเลยนี่มี baby ออกมาแล้วคือมีตัวหนึ่งเว้ยที่มันมีฉกไม่ใช่ฉกจริงนี่เขาเรียกว่าอะไรวะคงทนคงทนตัวไหนอันนี้แหลมคมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้บอกวะ แหลมคมสามขอแลกหน่อยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า แล้วก็เหมือนจะมีอ่าอันนี้ฉกชิงไม่เอาครับเหมือนจะมีอีกอันนึงอ่ะมันมันคืออะไรวะอันนี้ซื่อสัตย์สามไม่ใช่อันนี้อัคนีพิฆาตเหรออันนี้น่าใช้นาตีติดไฟครับอัคนีพิฆาตสองอันนี้เอามาเลยแล้วกันเผื่อเราจะได้ใช้ในอนาคตนะครับโอ้ เอ็น พี ซี นี่ให้ของขวัญเราเยอะมากเลยอะแล้วก็ผมจำได้ว่ามันจะมีคงทนตัวหนึ่งเว้ยทุกคนเดี๋ยวหาก่อนตัวนี้ปะวะอันนี้ฉกชิงไม่ใช่ตัวนี้ ลนลนทนระเบิดสายฟ้าพิฆาตแหลมคมอันนี้นี่คงทน แลกมาเลยครับ มีคงทนเท่าไหร่ควรแลกครับผมมันเป็นของดีและของแลไอเนี้ยคงทนสวยงามมากเอมเมอรัลอย่าไปเก็บมันไปเยอะครับผมเดี๋ยวมันเน่า เอานี้มา ขอแลกกระจกหน่อยนะจ๊ะเผื่อเผื่อตัวนี้มันจะเป็นแบบว่าซ่อมแซมไงเออซ่อมแซมปั๊บ ฮ่าไอ้เหี้ยไม่พู <laughs> โอเคตอนนี้ของเรามีมากพอแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเลเวลวีเวฟเนี่ยมีตั้งสี่สิบเลเวลเออกูไม่รู้กูจะรวยไปไหนละสี่สิบเลเวล เราจะ ไม่ต้องพูดถึงเนี่ยทุกคนสี่สิบเลเวลขนาดนี้ เราก็ได้ต้องทั้งตัวไหมทั้งตัวไหม <laughs> อันนี้ต่อยมันพังก็ไม่เป็นไรหรอกเออเดี๋ยวเราค่อยหาซ่อมแซมมันใส่ก็ได้มันหาง่ายเราปั๊มกับ เอ็น พี ซี ก็ได้แต่ตอนนี้ผมแค่ขี้เกียจทำโอเคงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปทำ enchant ของดีกว่าเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอยากจะ enchant ขวานอ่ะขวานกูหายอยู่นู่นปะวะเออช่างมันละกันคือผมอยากจะ enchant ขวานด้วยใช่เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีขวานดีๆอืมอีกอย่างหนึ่งชุดเราดีๆก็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 ยังไม่มีเหมือนกันขอดูซิขอดูซิ เกิดว่าผมจะ enchant ภาพ นี้ทน damage สามแมวทนไฟสามนี่แหละคงทนสามสวยงามทน damage สี่คงทนสามสวยงาม ไม่เอาอะทนไฟโอ้โหนี่ก็ทนไฟว่ะแบมทนไฟสามคงทนอันนี้ทน damage สี่โอ้โหบอกเลยว่าเซตนี้กันไฟจัดจัดไฟไหม้คือกูไม่เป็นไรแน่ๆ <laughs> เอ้ยมันทนไฟเยอะจังวะเออจะช่างมันกูอยากได้กูอยากได้ไอ้นี่บอลดูขนนกด้วยอ่ะไม่มีเลยว่ะอันนี้อ่ะอัคนีพิฆาตนะครับผมอัคนีพิฆาตใส่ได้นะครับได้เป็นอัคนีพิฆาตสองนะครับเออเสียเลเวลห้าแล้วก็เราสามารถทำเป็นแหลมคมสี่ได้ด้วยเราก็จะทำแหลมคมสี่เสียเลเวลอยู่ที่เจ็ดนะครับโอเคแล้วก็คงทนเนี่ยทุกอย่างเรามีคงทนอยู่แล้วอันนี้มีคงทนแล้วไอ้พวกนี้ก็ปล่อยปล่อยมันไปบ้านแล้วกันเนาะยังไม่ได้ใช้อะไรหรอกอะ ที่เหลือก็เก็บอุ้ยทำไมได้ยินเสียงเหมือนปืนเลเซอร์อะไรสักอย่างน่าจะเป็น iron golem สุดแข็งแกร่งของเรา โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะทำอะไรวันนี้เนี่ยผมอยากจะออกไปหา Ender Pearl นิดหน่อย คือถ้าเกิดว่าเราจะหา Ender Pearl ตามพวกนี้ใช่ไหมผมว่ามันยาก แต่ว่าจะลองหาดูก่อนนะว่าค่ำคืนนี้เนี่ยผมจะได้ Ender Pearl หรือเปล่า เพราะว่าเราควรที่จะต้องไปฆ่ามังกรได้แล้วผมจะได้ที่ปั๊มเลเวลอ่ะฮะ คือถ้าเกิดว่าเราได้ที่ปั๊มเลเวลหรือว่าเลเวลเราเยอะเราก็enchant ของได้เยอะและอีกอย่างหนึ่งผมอยากได้ปีกครับ เออ อยากได้ปีกให้แบบมันเดินทางแบบเร็วๆยิ่งยวดหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้เราเดินทางช้า อืมอยากจะได้ปีกแล้วทำแบบว่าบินตลอดอะไรแบบไม่เดินน่ะคือพิการไปเลยเป็นง่อยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ craft มาเลยครับ แล้วก็ทองไอ้ทองไอ้ทองทองเดี๋ยวเขาไม่เอาก็ได้ คือเราอาจจะเอาทองไปแลกกับ Piglin เพื่อเอาไอ้ Ender Pearl ก็ได้แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าเราออกไปเดินหาก่อนดีกว่าเออถ้าไม่เจอจริงๆ หรือว่าได้น้อยอ่ะเราค่อยเราค่อยนี่เราค่อยมาเอาไปแลกกับ Piglin เพราะว่าเรามีฉกชิงไง เออกูมีฉกชิง <laughs> ฉกชิงกูโกงเว้ยหา Enderman กันก่อน ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มจะเช้าแล้วนะทุกคน คือเอาตรงว่ามันก็ไม่ได้เกิดเยอะขนาดนั้นนะผมฆ่าอยู่ได้แค่ประมาณสามตัว <laughs> คือมันได้น้อยมาก มันเกิดแบบเกิดน้อยน้อย สรุปแล้วเนี่ยผมซีทีเเนี่ยผมได้หาไปทั้งหมดทั้งคืนเนี่ย ได้มาทั้งหมดตามนี้ฮะ Ender Pearl หกลูก แล้วก็จะมีเป็นดินปืน สี่สิบ ครับผมก็ถือว่าก็โอเคอ่ะก็ไม่ได้น้อยมาก หก ลูกก็เราหายแค่ สิบ ลูกก็จะไปโลกมังกรได้แล้วมั้ง <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ไปแลกกับ Piglin ดีกว่า ผมว่าน่าจะ work น่าจะ work เอาเดี๋ยวนะ เราจะต้องเตรียมทองนะทองไปแลกกับ Piglin เดี๋ยวเราจะต้องถอดหมวกนะครับหนึ่งชิ้น เพื่อที่เราจะได้ใส่ไปแลกกับ Piglin ได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ไอเวลาเราไปนรกเนี่ยสิ่งที่จะปลอดภัยกับเราที่สุดนะทุกคน มันคือแอปเปิลทองครับแอปเปิลทองเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่จะทำให้ชีวิตเราเอานี่ชีวิตบ้านกูมันไม่มีแอปเปิลทองแอปเปิลธรรมดาเลยเหรอ ว้าวหรือว่ากูกินหมดแล้ววะอ๋อนี่โอ้ยเหลืออยู่ก้อนเดียว แล้วแอปเปิลทองเรืองแสงอะแอปเปิลทองเรืองแสงกูอยู่ไหนอะเอ้าจริงจังปะเนี่ยเอ้าเอ้า <laughs> เออไม่รู้อะอยู่เอ้ยอยู่บ้านหลังนู้นบ้านหลังนู้นบ้านหลังนู้นโอ้เกือบลืมซะแล้ว โอเคไม่เป็นไรครับ ผมคิดว่าบ้านหลังนู้นมันต้องมีแน่ๆแน่ๆแหละกูจะไปดูมึงมึงไม่มีนี่กูหน้าแตกแล้วเนี่ยไหนดูดิในนี้มันต้องมีเว้ยแอปเปิลอ่าอ่าไอ้ลูกมีขุดเลี้ยวใต้น้ำเลยไอ้แอปเปิลทองเอาไปด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยเผื่อแบบพลาดพลาดตัวจุ่มลงไปทำไง เอ่ออันนี้ครับคราฟมาเลยหกลูกก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วก็ธนูเนี่ยไม่รู้ว่าไปทำไมนะ แต่ว่าผมจะอยากเอาไปเผื่อหน่อยเผื่อเราจะได้ยิงเผื่อเราไปเจอปราสาทอะไรพวกเนี้ยเราจะได้ยิงเพื่อแบบเอา blaze เพราะ blaze นี่ก็ต้องใช้เหมือนกันเออและอีกอย่างหนึ่งกูจะต้องไปหาไอ้อะไรนะไอ้ปราสาทของ พริกกินไม่ใช่พริกกินปราสาทของเอเบรดนั่นแหละเออโอเค มาถึงแล้วครับทุกคนสิ่งแรกที่ต้องทำจดพิกัดครับโอเคเรียบร้อยผมจดพิกัดเสร็จแล้วแล้วเราก็จะออกเดินทางไปตามทางของเราตรงไหนก็ได้แล้วแต่ตามใจเลยและอีกอย่างหนึ่งป่าแห่งนี้มีโอกาสเกิด Enderman นะแต่ถามว่าอยากจะไป ไปฟาร์มไหมอยากไปฆ่าไหมก็ไม่ครับขี้เกียจอยากจะยืนนิ่งๆแล้วก็ให้แลกอันนั้นน่าจะสบายแล้วอีกอย่างหนึ่งมันมันได้ยาด้วยนะเออมันได้ได้ยาได้อะไรมาใช้ด้วยผมชอบแบบนั้นมากกว่า ไอ้ตัวนี้ก็เกิดเหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวเราเดินหากันก่อนดีกว่าครับว่าเราจะเจอมันหรือเปล่าเหมือนถ้าว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเจอแล้วว่ะ เอ้ยอะไรอะไรอะไรของมึงแล้วฮะเราเรียกเฉพาะ วี ไอ พี เข้าใจปะเนี่ย วี ไอ พี ของเราอ่ะคือ มาเดี๋ยวเราทองมาเลยครับอะไรของมึงเนี่ยโอ้ยนี่ก็ตกไปยังไม่ตายอีกอ่ะ วี พี วี พี เว้ย วี พี วี พี มาแล้ว วี พี เดี๋ยวกูทำรูให้ วี พี ก่อนให้ วี พี ลงไปในรูอ่ะกูขุดรูเลยอ่ะยังไง วี พี มันก็ต้องลงไปเว้ยเพื่อไปเอาทองเว้ย วี พี วี พี โอ้ยโอ้ยอย่ายิงอย่ายิง โอ้ยมึง เฮ้ย วี พี ทำร้ายร่างกายกูว่ะเฮ้ย วี พี นี่กูทองมาให้มึงอะเนี่ยทองทองทองลูกทอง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  ทองลูกทองทองเอาไปไหนแล้วนะ เออคนคนทองเนี่ยกูสาวทองมากระจายให้เออนั่นแหละแลกไปแลกไปแล้วก็ลงไปด้วยลงไป ลงไปลงไปเอ้ยเออนั่นแหละแหละ <laughs> อุ้ยลืมเอาไม้มาว่ะอุ้ยไม่แล้วเราลืมไม้มาเออแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับอันนี้ก็น่าจะได้อยู่อันนี้ ทิ้งไปอ่ะเดี๋ยวพี่ขอนั่งแรกก่อนแล้วกันว่ามันจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนนะครับเพราะตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการแลกกับเจ้าพวกนี้และอีกอย่างหนึ่งมันก็ drop เป็นโอ้หลายอย่างเลยผมจะโยนลงไปแบบอย่างนี้เลยยี่สิบก้อนแล้วก็ให้มันแยกกันเอา จนกว่าจะมี Ender Pearl ออกมาเราถึงจะลงไปเอา
One hour later.
คือเอาตามตรงเลยนะทุกคนคือตอนนี้เนี่ยผมผ่านเวลามานานนานมันนานจริงๆคือเรามี ทองของเราเนี่ยโคตรเยอะใช่ไหมแล้วเรามาแลกกับมันเนี่ยถามว่าตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีแววคุ้มค่าไหม คือตอนนี้ผมทำหีบขึ้นมาเอาไม้จากไหนใช่ไหมนั่นไม้ <laughs> คือผมไม้จากนั้นอ่ะมา craft เป็นตัว craft แล้วก็หีบสองใบหีบใบแรกก็คือใบนู้นอ่ะมันจะเป็นหีบที่จะใส่ของเราเออของในตัวแล้วก็หีบเนี่ยคือหีบที่ได้จากไอ้เจ้าบูนิสสองตัวเลยคือถามว่าตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันคุ้มไหมผมว่ามันไม่คุ้มไม่คุ้มมากๆและผมรู้สึกว่าทองที่ผมเสียไปคือแบบมันเยอะทุกคนแล้วแบบว่าอะไรมึง drop อะไรให้กูก็ไม่รู้ว่า เชี่ยมันก็หลอกลวง เดี๋ยวแล้วผมจะลงไปเอาจะทิ้งอ่ะสิบสี่ก้อนสุดท้ายแล้วอ่ะ อ่ะแล้วดูที่มัน drop สายวิญญาณหนึ่งเอามาทำไมไม่รู้ไอ้แร่ตัวนี้เนี่ยสามารถไปทำนี่ได้ผมเพิ่ง search ไปนี่ทำกล้องส่องทางไกลได้นะครับซึ่งกูมีนี่ไม่จำเป็นนะครับเออแล้วก็ถามว่า Ender Pearl ล่ะพี่เวฟสิ่งที่เวฟมาหามันได้ไหมก็เดี๋ยวเรามาดูด้วยนะว่ามันได้หรือเปล่าหนึ่งสองจ้าเอสี่ก้อนครับ <laughs> ไอ้เวรเอ้ยกูได้มาสี่ก้อนเนี่ยแค่นี้เลยแค่นี้จริงๆแค่นี้เลยจริงๆเว้ยสี่ก้อน แล้วถ้าถามว่าอะไรคุ้มผมว่าลูกธนูคุ้มเราไม่ต้องไปคราฟลูกธนูเรืองแสงและอะไรคุ้มอีกน้ำยาทนไฟทั้งหลายครับไอ้พวกนี้คุ้มอยู่แล้วอันนี้ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าเออแต่ว่า มันก็ไม่คุ้มที่แบบเสียทองไปขนาดนั้นน่ะอ่ะเดินบนสายวิญญาณสามนี่ได้ใช้แน่นอนครับแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะเหล็กเหล็กเหล็กอ่ะเหล็กกูมีฟาร์มเหล็กอยู่แล้วมึงไม่ต้องให้กูเยอะก็ได้อ่ะสิบแปดก้อนอ่ะเหล็กอีกสิบแปดก้อน ใส่วิญญาณหนึ่งสองอันไม่เอาครับยังไงก็กากมีควอตไม่ต้องการแล้วก็ที่เหลือหมดยังหมดแล้วนะครับ drop มาไหม Ender Pearl ไม่มีเลยนะครับกูมีอยู่สิบก้อนคือตามจริงกูไปฟาร์มเองก็ได้นะ <laughs> คือเราไปฟาร์มเองมันเร็วๆมึงตายซะ ให้ของกากเหรอโง่จริงๆเลยโอเค ไปช่างมันละกันตอนนี้มันให้ของเรากากมาแล้วก็จะใช้เท่าที่มีแล้วกันเนาะอันนี้ทิ้งไปครับไม่มีประโยชน์ละแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปกันต่อ นั่นอ่ะกูเห็น <laughs> เราจะลองเข้าไปใกล้มาดูที่ว่ามันมีอะไร ขอให้มันมีแบบปราสาทอยู่ใกล้แถวๆนั้นนะอันนี้ผมว่ามันไม่น่าใช่ปราสาทใช่ไหม เออเนี่ยมันเป็นที่อยู่ของไอ้ตัวนี้เลยอุ้ยข้างล่างเออตรงนี้ ผมเดานะ มันจะต้องมีอุ้ยเอาต่อให้เราใส่หมวกทองไปมันก็โจมตีเราอยู่ดีว่ะเออว่าเราบุกเข้าไปตรงๆเลยก็ได้ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในแล้วก็อ่าให้เราเอ้ยเรากูเลยไม่ต้องช่วยก็ได้เราจะเข้าไปข้างในเอาทองครับเอาทอง โอ้ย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 มึงอะไรอะไรแก๊งพวกมึงไหนฮะมึงจะฆ่ากูเหรอมึงจะให้กูตกลงไปตายเหรอ ไม่ได้กินพี่หรอกไอ้น้องโอเคข้างล่างยังปลอดภัยครับกูปากดเลย <laughs> กูไม่อยากจะตายกูไม่อยากจะตายข้างล่างโอเค มาแล้วมาแล้วเอางี้ไป จะเลิกอุ้ยมาแล้ววะมาแล้ววะจะเลิกโกรธเลยขอ netherite ไปอืมไม่ต้องการอะไรเยอะหรอกขอ netherite สักอุ้ย อุ้ยถึกอยู่นะอุ้ย ถึกเกินถึกเกินปุยมุ้ยอุ้ยมันถึกจังวะเดี๋ยวเราจะลงไปนะครับข้างล่างตรงตรงล่างๆเลยนู้นนะครับไม่รู้ว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรรอเราอยู่หรือเปล่านะครับแต่ก็จะพยายามเดินลงไปให้ได้เพื่อเอาไอเทมแล้วมันอ๋อ กองทองต้องไปปล้นเอาคืนกูจะไปทวงคืนแล้วกูขาดทุนคือเวลาเราลงมาเนี่ยอยู่ที่นี่เนี่ย คือเราได้สู้ไอ้พวกนี้แน่นอนแต่เราไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าตัวเราเนี่ยกันไฟเว้ย <laughs> ต่อให้กูตกลาวาไปกูว่ากันไฟเลยอย่างหนึ่งชุดกูเนี่ยมันแข็งมากชุดกูเนี่ยมันแข็งแกร่งซะเหลือเกินกูลงไปข้างล่างเลยข้ามมาอืมนั่นแหละวิ่งเข้ามาครับเราไม่กลัวหรอกไอ้พวกนี้มันกีกี้ มาเด้มาเด้มาโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอตัวดำๆเนี่ยไอเนี้ยไม่กีกี้ทุกคนไอตัวเนี้ยแรงเออเอออ้าอ้าอ้าเออยางเว็บยางเรามีเออ เรามีแบบกันไฟไงเราแบบเราแบบมัน number one เนี่ยเห็นไหมไอ้พวกนี้เดินตามมามันก็แบบมันก็ตายมันทำอะไรลงไม่ได้หรอกเออเห็นไหมกระจอกเราเนี่ยเดิน เดินตะลุยเดินตะลุยโอ้ย โอ้ยโอ้ยตัวดำนี่ตัวดำหมอนี่ครับมีของโอ้โหของดูกากจังวะ เอ้ยผมรู้สึกว่าของมันกากไงไม่เป็นไรกูจะเอาไปให้หมด ทองครับปล้นครับขอเลยแล้วกันอ้าว netherite เมื่อกี้กูไม่เห็นอ่า netherite หมวกเอาของไปซ่อมแล้วกันเนาะโอเค เรียบร้อยครับ netherite หนึ่งก้อนย้ำว่าหนึ่งก้อนมันเป็นหนึ่งก้อนแบบก้อนเลยอ่ะโอเคถือว่าเยี่ยมแจ่ม ไปกลับบ้านดีกว่าไม่กลับหรอกไปไปอีกตึกเพราะเมื่อกี้เหมือนจะมีสองตึกใช่ไหมเอาสวัสดีหมูน้อยตายตายโง่ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรกูก็จะฆ่ามึงอุ้ยเหมือนจะเจออีกกล่องหนึ่งโอ้โหเศษ netherite ว่ะเฮ้ยอ้าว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 ระดับพี่แล้วน้องเอ้ยไม่มีทางโอ้ มันจะเจอกันนะ บล็อกเหล็ก เชี่ยโง่ความหวังอยู่ที่นายแล้วเพื่อนปั๊บ ของกากาครับแต่ก็ยังดีที่มีแครอททองให้กิน เฮ้เฮ้ยอ๋ออันนั้นเดิม <laughs> อย่าตกใจตกใจอันเดิมอันเดิมโอเคเดี๋ยวเราขุดขึ้นไปเลยดีกว่าหรือว่าเราจะทะลุทะลุทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นไปเลยก็ได้นะเหมือนฝั่งนี้เนี่ยก็มีโอกาสเจอเหมือนกันใช่ไหมหรือว่าฝั่งนี้มันจะเป็นฝั่งที่มันนี่ครับไม่เจอกล่องอีกสักกล่องกูเจอสองกล่องเลยเราพร้อมกับพร้อมกับกองทัพกองทัพอืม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 มาดิมาดิมาดิ คุณอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมพี่เวฟเนี่ยถึงไม่เอาเจ้า iron golem ออกมาช่วยนะครับ ขี้เกียจครับผมกลัวมันโดนลาวาตายแค่นั้นเลยกลัวมันโดนลาวาตาย อุ้ยแผ่นเสียงด้วยว่าเชี่ยอุ้ยแผ่นเสียงว่า เชี่ยโอ้สายวิญญาณสองว่ะเชี่ยโคตรกระจอกเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยเฮียของงูงูข้างบนล่ะมีอะไรบ้างขอไปเช็คก่อนเด้ขึ้นมาข้างบนครับจ้าเอ ไม่เจออะไรเลย แปวหมดแล้วหมดแล้ว หมดหมดจริงเหรอหมดหมดหมดจริงมั้ยเนี่ยไม่มีอะไรแล้วเหรออ๋อนี่อยู่นี่นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ ไม่เจอว่ะเออต่อให้เป็นห้องนี้ <laughs> โชคดีนะกูไปตีกระเด็นนะหล่นลงไปตายหลายตัวแล้วเนี่ยโอ้กล่องใหญ่สายวิญญาณ ทำไมมันได้แต่ของโง่ๆจังวะ netherite ไม่ drop เลยเราได้ของโง่ๆกระทองไม่กี่ก้อนอ่ะมาแล้วกัน โอเคครับแค่นี้เราก็อิ่มใจแล้ว <laughs> อิ่มใจแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินกลับบ้านกันก่อนดีกว่าผมว่าเฮ้ยหรือว่าเราเราจะไม่เดินกลับบ้านวะเราควรที่จะต้องไปหาเจ้าปราสาทต่อใช่ไหมเออปราสาทนั่นมันคือของหลักอ่ะเว็บอีกห้าสิบแปดวิหมดเว็บ เราจะต้องไปตามหาปราสาทต่อนะเว็บปราสาทคือสิ่งเดียวแป๊บหนึ่งนะเว็บ ขอกดแคปไปก่อนนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวกูจำพิกัดกลับบ้านไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวจำพิกัดกลับบ้านไม่ได้แต่ก็โชคดีนะถ้าเกิดว่าเรามีทนไฟเนี่ยผมบอกเลยว่าการที่เราอยู่ในนรกเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปกลัวเจ้าลาวาเลยใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเรามีทนไฟเนี่ยเบรดก็ยิงเราไม่ได้ด้วยอ่าแต่เราจะไปปาซีซัวไม่ได้นะครับมันเราต้องเผื่อไว้ด้วย อะไร อะไรตายซะสู้ไม่ได้ก็ยังอยากจะสู้นะดูด้วยเนี่ย diamond ทั้งตัวมีทนไฟด้วยเป็นไงเซตลุยลาวา <laughs> เออเป็นเซตลุยลาวาเลยเนี่ยอุ้ยแล้วหมอกอย่างเต็มเลยอ่ะผมจำไม่ได้แล้วว่าปรับหมอกตรงไหนอะทุกคนผมก็ลืมเนาะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกไว้ด้วยแล้วกันนะครับแต่คนดูดีมีอะไรบ้างอ่ะมีอะไรบ้างอยากจะเดินเลาะๆอย่างเงี้ยแล้วก็หาปราสาทแต่ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าอ้าวทุกคนยังก็นะครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเวฟขอไว้แค่นี้ก่อนละกันเวฟเล่นมายาวแล้วตอนนี้ก็สี่สิบกว่านาทีไปแล้วนะใช่ทุกคนอาจจะดูแค่แป๊บเดียวใช่แต่กูดูยาวมากเลยโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากที่รับชมเจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปแล้วฮะเดี๋ยวใน part หน้าเราจะไปฆ่า Ender Dragon กันตอนนี้ขอเดินหาปราสาทสักที่ก่อนไม่รู้มันจะเจอหรือเปล่านะส่วนนี้นะ มึงลองไฟกับกูสักงัดดิมาขอกินก่อนนะฮะ มาผมว่าผมไม่ตายเพราะมันหรอก จริงๆผมว่าผมไม่ตายเพราะมันน่าจะไม่ได้เก่งด้วยอ่ะตีครับตีเพราะไอ้ตัวนี้มันเกิดบ่อยไงตีตีไปมาเด็มา มาเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย